เดี๋ยวดูดอกไม้แดงกัน ด้านนี้ เป็นป่าสวยด้วย ด้านนี้ อืม ไปเดี๋ยวเข้าไป ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านโน้น ต้นนี้สวย เดี๋ยวไปดูด้านในกัน มีแต่โอยิจังโอบ้าจังมาพรุ่งนี้นี่ นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะเสาร์อาทิตย์ ดูดอกไม้ ดอกไม้สวย นี่ กำลังหล่นกำลังหล่นนี่ ชอบตอนที่แบบใบไม้กำลังหล่นนี่ สวยสวย วันนี้ก็วันที่หกเนาะหกธันวาเนี่ย เริ่มจะหล่นหล่นเยอะ คาดว่าประมาณพรุ่งนี้ มะรืนนี้น่าจะหล่นเพียบ เป็นสีทอง ด้านนี้ก็เป็นอาราม เป็นวัดเนาะ พระจะทำกิจวัตร เวลามีงานบุญ ด้านนี้ก็เหมือนกัน มีสองอาคาร นี่สวย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูเงาเงาในท่อบ่อซีเมนต์สวยๆ เนี่ย นะ เงาสะท้อนสวยด้วยเนี่ยมองไกลๆนะนะ สวยด้วย แล้วก็ นี่ดูในน้ำ สวยสวยมากเลย เงาสะท้อน เดี๋ยวไปดูบ่อโน้น ด้านโน้นก็ทำบุญ หยอด หยอดตังเหรียญ แล้วก็นี้มีอะไรเนี่ย อะไรเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆบ้านเราเซียนซีปะประมาณนั้น เนี่ยอันนี้เงาสะท้อนสวยสวย นี่สวย เนี่ย สวย นะ แล้วก็มองขึ้น อันนี้เงาสะท้อน ในบ่อน้ำสวย สวยมากๆเลยชอบมุมนี้ จุดนี้ เป็นวัดไซเรนจิใกล้ๆใกล้ๆไอ้ เนี่ยสวนผักนิดเดียวเอง เดินมาก็ประมาณสิบสิบนาทีได้ปั่นจักรยานสี่ห้านาที สวยด้วย แต่ก่อนมีทัวร์จีนนะ ก่อนโควิด โคเอ่อทัวร์จีน ทัวร์ไต้หวัน หยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยว นี่เห็นไหมชอบตอนใบไม้ร่วงเนี่ย มันจะมีสองต้น เอ้ยสามต้น ต้นนี้ แดงอันดับไอ้เหลืองอันดับสองไม่ใช่แดง ด้านโน้น เหลืองก่อนแล้วก็หล่น แล้วก็ด้านโน้นเออ หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าต้นได้เนาะ ห้าต้นได้นะ ไป สวย ต้นนู้นมันจะสีเขียวด้วย มันขึ้นอยู่กับแสงแดดนะ เห็นลุงบอกว่าถ้าแสงแดดมัน มันเข้าเต็มที่นั้นมันจะบังบังต้นสน มันก็เลยเป็นเหลืองกับเขียว สวย นะวันนี้ก็มาดูนักท่องเที่ยว แล้วก็คุณตาคุณยาย นะถ่ายรูปนะ อืม ต้นโน้นอยู่ไกลๆต้นโน้น อืม ต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูใบใกล้ๆใกล้ๆใบมันจะเป็นเนี่ย สีนี้ สีนี้ สวย แล้วก็แสงสะท้อน นี่แสงสะท้อนกับ นี่ตรงนี้มุมนี้ก็จะสวย วันนี้มาดูนักท่องเที่ยวเฉยๆ พรุ่งนี้ มีเวลามาเสาร์อาทิตย์ มันจะรถติด วันนี้วันศุกร์นะ ศุกร์ที่หก เดือนธันวา มุมนี้ มุมนี้ก็สวย ถ้าเดือนเมษาก็จะเป็นต้นซากุระมุมนี้ ซากุระ อันนั้นก็ต้นสนใบเขาสีแดง มุมกลับ